นี้คะวันนี้ของเราเรื่องอะไรเอ่ย
ครับก็วันนี้นานิมีเรื่อง WednesdayClub ครับก็คนกลางแล้วไงครับ
บทบาทที่ได้รับในเรื่องนี้อะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆบทบทบาทของเรื่องนี้นานิเป็นตัวละครชื่อพาลีครับซึ่งตัวละคร เรายังจะอยู่ใน character ที่ค่อนข้างออกแนวแบบ playboy bad boy ครับแต่ว่ามันจะเป็น bad boy ที่ที่ที่เราแบบ เหมือนเข้าขั้นลึกกว่าเดิมจากจากตัวละครที่เราเคยเล่นไงครับมันมันจะเป็นแบบ bad boy ที่มันเหมือนเด็กน่ารักน่ารักแต่ว่าอันนี้มันมันจะเหมือนแบบ คนคนชีวิตจริงที่เราที่เราอาจจะ
โตขึ้นมาไหมคะ
ใช่ใช่เป็นเป็นเวอร์ชันที่โตขึ้นมาเป็นเวอร์ชันที่เราอยู่ใน gen มหาลัยแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ มันเพย์บอยที่ลึกขึ้นกว่าเดิมเลยครับก็ซึ่งซึ่งมันร้ายตัวตัวตัวละครพาลีเป็นตัวที่ร้ายมากเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยครับ
จริงๆเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เรื่องนี้เกี่ยวกับว่าคนคนกลางเนี่ยคือแต่ละคนเป็นลูกคนกลางครับเป็นลูกคนกลางที่แต่ละครอบครัวแต่ละคนจะมีปัญหาปัญหาหมดเลยที่เราต้องมา เหมือนน้อยใจจากทางที่บ้านเนี่ยแล้วพอเราแบบเรามาอยู่มหาลัยปุ๊บเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้าเราอยู่มหาลัยเดียวกันพอดีเราก็เลยแบบมารวมตัวกัน
แก๊งอีกแล้ว
ใช่อันนี้ผมเล่าเยอะไปจะ spoil เยอะไปเปล่าครับ <laughs> เออ
รอฟังเลยอ่ะ จริงๆเรื่องนี้คืออะไรคะดราม่าหรือว่าเป็นอะไรคะแนว
ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นดราม่าค่อนข้างเป็นส่วนใหญ่ครับเป็นแบบผมรู้สึกว่า ครบรสแน่นอนน่าจะแบบ อาจจะมีความน่ารักแบบแทรกเข้าไปบ้างแต่ผมรู้สึกว่าที่นั่นแน่ๆน่าจะเป็นความดราม่าแบบเต็มเต็มร้อยแน่นอนครับ
โอ้ยอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ใช่แค่โชว์ความหล่ออย่างเดียวแล้วเราต้องมีอะไร
อุ๊ย
อะไร
โชว์ความหล่อเหรอครับ
เออมีอะไรอีก
<chuckles> มันมันน่าจะมีแต่ละคนน่าจะแบบเป็นบทบาทที่ มี character ที่น่าสนใจของทุกคนครับ
แสดงว่าคือเราแบบว่าเข้าถึงบทบาทนี้หรือเปล่าได้รับบทเพย์บอยอีกแล้ว
ผมว่ามันมันยากมันยากเพราะมันค่อนข้างห่างไกลกับตัวเราแต่แต่เราเข้าใจว่าด้วย character ของเรามันดูแบบเออดูเป็นเพย์บอยอะไรเงี้ยแต่พอเราต้องไปเล่นจริงๆแล้วคือแบบมันมันค่อนข้างที่จะ get ยากซึ่งซึ่งตัวหนานี้เองก็ต้องไปไปทำการบ้านแบบ search ดู YouTube แบบเออแบบไปดู YouTube ว่าใครใครใครที่เล่นซีรีส์แล้วแบบดูเป็นเพย์บอยบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะเรียนรู้จากเขาอะไรเงี้ยครับใช่
คือห่างจากชีวิตจริงเราเยอะมาก
เออชีวิตจริงนี่คือแบบแทบจะหมดคิตตี้อยู่แล้วครับ
<laughs>
<chuckles>
ไม่แล้วพอเล่นอันนี้เราไม่กลัวคนติดภาพเจ้าชู้เหรอ
จริงๆ
ทันไหมไม่ติดภาพทันไหม
ไม่ทันแล้วติดละคุณเจ้าชู้
เอามาดูลุกเจ้าชู้แล้วเหรอ
ใช่ไม่แปลก
ไม่ไม่ไม่จริงๆเราก็ต้องมองว่ามันเป็นงานครับเพราะว่าเพราะว่าหนังนี้มองว่าแบบด้วยด้วย character เราแบบเราผู้กำกับเขาถูกมองว่าแบบว่าเออตัวเรามันเหมาะกับบทบาทนี้ครับเราก็ต้องทำบทบาทเนี่ยให้เต็มที่เพราะว่าจะแบบเราอาจจะยังไม่ดูเราอาจจะยังดูแบบไม่ได้บทกับบทบาทที่แบบดูเป็นคนคนดีหรือว่าเป็นคนแบบน่ารักอะไรขนาดนั้นซึ่งซึ่งพออนาคตเราก็ไม่รู้เราจะมีไหมครับแต่ว่าพอถึงตอนนี้เราได้รับบทนี้เราก็ต้องทำตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดครับ
ตรงนี้ตอนนี้เราคือเราเอ่อเริ่มเวิร์กช็อปหรืออะไรเนี่ยคะหรือว่าถ่าย pilot ก่อน
จริงๆ ตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้เวิร์กช็อปครับ เพราะว่าจะเริ่มเปิดกล้องปีหน้า ตอนนี้ก็ต้องเตรียมเตรียมเวิร์กช็อปเรื่อง Home School ก่อนครับ <laughs> ใช่ใช่ใช่มันเป็นของปีที่แล้วครับ
อ่า
แน่นอยู่เนอะแล้วบริหารจัดการเวลายังไงคะด้วยความนานิก็หลายเรื่อง
อืมจริง ๆ เดี๋ยวนานี้ว่าพอเราได้เริ่มเวิร์กช็อปของปีหน้าครับซีรีส์เรื่อง Home School น่าจะเริ่มแน่นกว่าเดิมเพราะช่วงนี้เรายังแบบพอมีงานมีอีเวนต์อะไรแบบได้ทำจุกจิก แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเน้นไปที่เพิ่งจบ Shooting Star Tour ไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับก็ปิดของปีนี้ไปแล้วเดี๋ยวไปรอทัวร์ของปีหน้าครับก็ปีหน้าน่าจะแบบแน่น ๆ จริง ๆ กว่าเดิมครับ
อืมอย่างคุณฮอตขึ้นเรื่อยๆเป็นไงมีแฟนๆเพิ่มขึ้นเลย
ฮอตขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่จากงานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยปรับตัวปรับตัวได้บ้างไหมคะอืม
ปรับตัวได้บ้างไหมซึ่งก็ต้องยอมรับว่าปรับตัวได้บ้างเพราะว่าตอนแรกๆเราก็ตื่นเต้นที่เราได้ไปออกงานเป็นครั้งแรกแล้วเราได้แบบมาเจอแฟนๆเจอพี่ๆสื่อต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราเราจะต้องทำตัวไงให้แบบมันมันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ค่อยๆปรับตัวและเรียนรู้ไปซึ่งมันก็เรียนรู้จากแฟนๆด้วยเพราะว่าแฟนๆเขาก็น่ารักเหมือนเหมือนเขาแบบจะคอยคอยคอมเมนต์คอมเมนต์เราแบบทาง Twitter หรือทางโซเชียลอะไรครับแบบว่าอันนี้ทำประมาณนี้แบบโอเคอะไรเงี้ยเราก็จะเรียนรู้แบบว่าเราทำสิ่งไหนผิดพลาดหรือเปล่าเราก็นำมาปรับปรุงเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีครับแฟนๆเขาน่ารักอยู่แล้วด้วย
แสดง
ปีหน้าก็คือจะมี Homeschool แล้วก็เรื่องใช่ไหมคะสองเรื่องที่เราจะได้เห็น
ใช่รับรองว่าได้ได้ดู Home School ก่อนแน่นอนแล้วก็ WednesdayClub แน่นอนครับ
ฝากไหมคะ
ฝากงานนิดนึงค่ะ
โอเคครับก็ปีหน้านะครับขอฝากเรื่อง Home School นะครับโรงเรียนต้องขังนะครับแล้วก็เรื่อง WednesdayClub นะครับคนกลางแล้วไงครับก็รับรับรองว่าเข้มข้นแน่นอนแล้วก็ได้ดูภายในปีหน้าแน่นอนครับขอฝากด้วยครับโอ้ยแล้วก็ต้องฝาก Shooting Star Tour ไหมครับ
อ่าฝากเลยค่ะได้
โอเคครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพวกเรายังมี Shooting Star Tour กับเพื่อนๆอีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ Shooting Star
อุ้ยสนุกมากสนุกมากเพราะว่าเราเราได้รับการต้อนรับจากแฟนๆของต่างประเทศซึ่งซึ่งเราไม่เคยเจอเขาไงครับแล้วแล้วพอเราได้ไปเจอแบบเป็นครั้งแรกไงเขาให้การต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็แบบแต่ละประเทศมันจะมีความแบบเซอร์ไพรส์ที่ไม่เหมือนกันซึ่งจะเป็นแบบเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศซึ่งมันน่ารักแล้วเราเราประทับใจเรารู้สึก impress แบบประทับใจมากครับก็อยากกลับไปอีก
ไหนๆแล้วขออีกนิดนึงมีความประทับใจอะไรบ้างสำหรับทริปนี้คะ Shooting Star Tour
ของของประเทศอะไรครับ
เอาที่แบบประทับใจสุดๆเลยก็ได้ค่ะ
จริงๆจริงๆประทับใจแต่ละประเทศไม่เหมือนกันครับจริงๆมันก็ประทับใจแต่ละประเทศที่มันแบบเท่าเท่ากันแต่ว่าแบบคือมันแต่มันคนละ feel แบบประเทศนี้เขาจะออกแนวแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรเงี้ยบางทีก็แบบเออแบบส่ง energy ให้เราอย่างอย่างประเทศฟิลิปปินส์ล่าสุดนี้เขาค่อนข้างให้แบบให้พลังงานเราเยอะเขาเหมือนให้การต้อนรับแบบเขาให้แบบ ร่วมแบบจอยจอยกับเราค่อนข้างเยอะครับแบบเราจะโดดโลดเต้นเขาก็โดดโลดเต้นตามอย่างเงี้ยมันแล้วมันเป็นแบบอุ๊ยมันเป็นภาพที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยเห็นมันเป็นสิ่งใหม่ๆผมรู้สึกว่ามันเออมันมันทำให้เราแบบมีกำลังใจอยากอยากทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
เริ่มติดใจการออกตัวแบบนี้หรือยังคะ
เริ่มติดใจครับชอบจริงๆผมชอบเวลาไป perform บนเวทีอะไรเงี้ยมันมันสนุกอะใช่ครับ
เหมือนนานิมาสายเต้นเนาะครั้งก่อนที่ Shooting Star หนูก็สายเต้น
สายเต้น <chuckles> มันคือเราก็อยากหาอะไรมาโชว์ให้แฟนๆดูใช่จริงๆก็ไม่อยากให้เขาแบบรู้สึกว่าการที่เขามาหาเราแล้วมันมันเขามาไกลบางทีคนบางหลายคนมาไกลไม่อยากให้เขาเสียเวลาเปล่าที่มาดูเราอย่างเงี้ยครับ
แต่เห็นว่าฝึกซ้อมหนักมากเหมือนกันตอนที่แบบเต้นอ่ะ
ใช่ซ้อมหนักมากเพราะว่าก็ไม่อยากให้เขาเสียใจเราก็อยากทำผลงานออกมาให้ดีอะใช่ครับ
เคยพลาดแต่ว่ามันมี step การเต้นที่พลาดช่วงที่ซ้อมอ่ะ
มีครับมีมีมันก็จะมีช่วงที่จริงๆจริงๆเราแบบอ๋อจริงๆเราก็คืออยากจะแบบเอาจริงๆนะผมอยากจะตีลังกาได้เลยแต่ว่าด้วยด้วยเวลาซ้อมมันน้อย
ตอนนี้เลย
เฮ้ยได้ตอนนี้ได้เลย
ตีลังกาตอนนี้เลย
ไม่ตอนคือมันยังไม่ได้ฝึกไงครับมันยังไม่ได้ฝึกไงมันเลยต้องไปเรียนก่อนใช่จริงๆช่วงนั้นมันมีเวลาซ้อมแค่สิบชั่วโมงไงครับมันก็เลยแบบเออเดี๋ยวรอไปพัฒนาช่วงอื่นก็ได้ครับ
คือจริงๆอ่ะบนเวทีคืออยากตีลังกาอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
มันเท่ <chuckles> มันเท่นะ
เดี๋ยวนะตียังไงไงอ่ะ
อุ้ยมันมันเท่คือเรามีภาพในหัวแล้วแต่พอเห็นเวทีปุ๊บกับเวลาปุ๊บเอามันมันไม่พอก็ไม่เป็นไรใช่
อ่าแสดงว่าถ้ามีโอกาสนี่คือจัดแน่นอน
โอ้โห
ถ้าอนาคตมีโอกาสเดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอนครับนี่เอามันก็ spoil แล้วสิเนี่ยไม่เซอร์ไพรส์แล้วสิ
เดี๋ยวนะ spoil ไปอีกนานไหม spoil อีกนานไหม
<chuckles> โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ